ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Yang dak oleh mui i i. Aduh, jauh kat rumah.
จะได้ไม่เหนื่อย
เราต้องเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
ใช่
สบายสถานที่ท่องเที่ยวมันมีแค่ที่เดียว
ใช่ แล้วมันอยู่ในเมืองด้วย
แล้วก็ ก็อยู่ในเมือง
ไม่ต้องไปไกลไง แล้วหาดยอก็ใหญ่
แต่ว่า แต่ว่าคือมุมมองของ มุมมองของผู้นำนั้นเขาจะมองแบบไหนยังไงใช่ไหม ก็คือถ้าว่า หาดถ้าหาดนราทัศน์มีการ คุมหรือว่า หรือว่ามีการรักษาความปลอดภัย
เออ
อ่ารักษาความปลอดภัย
ทั่วถึง
อ่าทำเพื่อเพื่อที่จะแก้ปัญหาในการทะเลาะวิวาทในอนาคต
อืม
แต่ก็คิดว่า น่าจะต้องมี
อืม
น่าจะต้องมีการ อ่า อะไรนะมีระบบ อ่ารักษาความปลอดภัย
อืมให้ชัดเจนให้เข้มแข็ง
เพื่อที่จะให้ประชาชน อืมเพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยมากขึ้น
เพราะว่ามันจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจ
คนตอนนี้เยอะเยอะขึ้นนะ
อืมรู้สึกว่า <coughs> ห้าห้าหกเดือนหลังเนี่ย อาจจะปัญหาเกี่ยวกับสถานที่ที่การรวมตัวของประชาชนมันไม่มีสถานที่ ที่มันที่มันจะมารวมมารวมตัวได้
อืม
มันไม่มีแหล่ง ท่องเที่ยว ที่อื่นๆนะนะที่ว่านะมันก็ไม่มีก็
อืม
ถ้ามีที่อ่าวมะนาวมันอาจจะไกลไปแต่ว่าที่นี่ก็
แต่ในหาดนราแท่นนี่คืออยู่ในเมืองเลย
เป็นแหล่ง เป็นแหล่งจุดท่องเที่ยวที่ดีที่สุดนะ เป็นแหล่งเป็นแลนด์มาร์คในอนาคต ก็คือ
เดี๋ยวนี้
คนมันเปลี่ยนนะคนมันเปลี่ยนนั่นคือ บรรยากาศแล้วก็คนเนี่ย มีการศึกษามากขึ้นเนี่ยก็หาอะไรใหม่ๆจะจะไม่มีมันเป็นแนวคิดแบบใหม่นะก็คือ ถ้าว่า <coughs> คน มีแหล่งอะไรนะคือมีที่รวมตัว ที่รวมตัวได้พวกวัยรุ่นสมัยใหม่ก็เป็นนักศึกษาเป็น พวกพวกปัญญาชนนะนะก็คือเขาก็จะหา แหล่งที่
พักผ่อน
พักผ่อนแล้วก็มา
ปลอดภัย
มารวมตัวแล้วก็มาพูดคุยกัน
อืม
มารีแลกซ์มาอะไรด้วยนะ คือเพราะว่าร้านกาแฟสมัยใหม่นี่ก็คือก็คือเด็กจะไม่นั่งร้านไม่นั่งร้านแต่อแล้วไง
อืม
ร้านกาแฟแบบแบบปกติเมื่อ สมัยสามสี่สิบปีที่แล้วนะก็คือสมัยใหม่นี่ก็จะนั่งนั่งร้านกาแฟที่มีแอร์
อืม
ที่มี outdoor นั่นถ้าร้านกาแฟเขาก็ไม่ค่อยนั่งแล้ว